ท่านผู้ฟังอย่าลืมกดติดตามช่อง อยากฟังต่อด้วยนะครับ ตอนที่หนึ่งร้อยสิบหอโคมเขียวและตรอกดอกไม้ หนึ่งชั่วโมงถัดมาขณะดักแดงก็วิ่งตะบึงมาถึงในเมืองหลวงฉินมู่มองไปข้างหน้าและใจระรัวเล็กน้อยเขาได้เห็นเมืองสุสานแม่น้ำมาก่อนแล้วและตะลึงลานอย่างหนักทว่าเมืองหลวงเบื้องหน้าเขานามมาซึ่งงอความมหัศจรรย์เป็นล้นพยิ่งกว่าเมืองสุสานแม่น้ำเมืองสุสานแม่น้ำสร้างอยู่บนแม่น้ำทองคำลอยอยู่เหนือผิวน้ำกว่าห้าสิบวาสร้างทิวทัศน์อันน่าตกตะลึงขณะที่เมืองหลวงแห่งนี้สร้างอยู่บนเทือกเขาสูงใหญ่อันดูคล้ายกับมังกรตัวมหึมายิ่งไปกว่านั้นมันไม่ใช่แค่เทือกเขาเดียวแต่มีถึงเก้าเทือกเขาเก้าเทือกเขาอันขลับคน อายเก้ามังกรที่ปีนไต่อยู่บนพื้นราบนั้นสุมตัวกันที่ตำแหน่งเมืองหลวงจุดที่เก้ามังกรมาซ้อนทับกันและเสียนของพวกมันบรรจบกันนั้นคือที่ตั้งของเมืองหลวงแห่งนี้ภาพความตระการตาที่เห็นนั้นยิ่งใหญ่เกรียงไกรกล่าวว่าเมืองสุสานแม่น้ำที่ตั้งบนแม่น้ำคางไปหลายเท่ามิน่าละจักรพรรดิเอี้ยนเฝิงจึงไม่ใส่ใจคำร่ำลือที่ว่าเมืองเขตมังกรนั้นสยบเส้นทางมังกรและสร้างอยู่บนเสียรมังกรแม่น้ำทองคามเพราะเมืองหลวงนั้นเป็นเจ้าผู้ครองมังกรเก้าตัว ดังนั้นทำไมเขาจึงต้องใยดีกับเมืองสุสานแม่น้ำของราชครูสันตินิรันดร์ ซึ่งสยบมังกรไว้เพียงแค่ตัวเดียว ด้วยเก้ามังกรล้อมรอบและพิทักษ์เมืองหลวงยังมีค่ายทหารอีกสี่ค่ายห่างจากเมืองหลวงไปสามสิบลี้แต่ละค่ายนั้นใหญ่โตพอๆกับหัวเมืองเมืองหนึ่งและห่างจากค่ายยี่สิบลี้ก็จะมีเมืองเล็กๆแปดเมืองแม้จะเรียกว่าเมืองเล็กแต่จริงๆมันก็เทียบได้กับเมืองทั่วไปเมืองทั้งแปดนั้นสร้างอยู่ริมแม่น้ำอันเป็นแม่น้ำที่ใหญ่อันดับสองในจักรวรรดิเรียกว่าแม่น้ำโคลนการจราจรทั้งทางน้ำและทางบกสะดวกรวดเร็ว ส่วนแม่น้ำที่ใหญ่อันดับหนึ่งนั้นคือแม่น้ำหยงอันไหลมาจากแดนโบราณวินาศแม้ว่ามันจะเป็นแม่น้ำที่ใหญ่อันดับสอง แม่น้ำโคลนก็ถูกเรียกว่าเส้นปราณมังกรแห่งสันตินิรันดร์เส้นปราณมังกรอันเที่ยงแท้ขณะที่แม่น้ำทองคำนั้นเพียงแค่ร่ำลือกันว่าเป็นเส้นปราณมังกรอีกเส้นหนึ่งและผู้คนจากหลากหลายชนชั้นมิได้ยอมรับมันเป็นทางการฉินมู่มองไปยังที่ไกลๆนครมหานครอันเสียนเก้ามังกรมาบรรจบมีความโออาตระการตาอันสมแล้วที่เป็นสถานสถิตของโอรสวรรค์ผู้ปกครองแดนดิน ยังมีกองกำลังซุ่มซ่อนอยู่ในเทือกเขาฉินมู่มองไปยังเทือกเขาเก้ามังกรและสามารถเห็นปราณกองทัพลางๆทำให้เขาอุทานด้วยความตะลึงทหารสามสี่คนบนหลังนกก็ประหลาดใจเช่นกันและมองไปทางฉินมู่หนึ่งในนั้นถามเขาน้องชายน้อยรู้จักคนในกองทัพด้วยหรือเจ้าถึงรู้ว่ามีกองกำลังซุ่มซ่อนอยู่บนเทือกเขา ฉินมู่ไม่ได้ตอบสาเหตุที่เขาเห็นกองทัพอันยิ่งใหญ่หมื่นไพร่พลและมาศึกซ่อนอยู่ระหว่างเทือกเขาเก้ามังกรก็เพราะเนตรสวรรค์ของเขาวิชาปลุกเนตรสวรรค์เก้าที่เฒ่าบอดถ่ายทอดให้เขานั้นเป็นทักษะที่ใช้มองปราณของสรรพสิ่งที่เรียกว่ามองปราณของสอนรบสิ่งนั้นจริงๆคือการมองชะตากรรมการตั้งกองกำลังขนาดใหญ่ไว้ในสถานที่อย่างเมืองหลวงนั้นคือการใช้ปราณกองทัพสยบชะตาของจักรวรรดิมันจึงไม่อาจรอดพ้นสายตาเขาไปได้กองธนูเคลื่อนที่เร็วส่งพวกเขาไปยังประตูเมืองหลวงก่อนที่จะแยกกลับไปสมทบกับกองพันของตนฉินมู่และเว่ยหัก ยงแสดงใบผ่านทางให้ทหารตรวจสอบที่ประตูเมืองก่อนที่จะเข้าไปในเมืองในเมื่อมหานครแห่งนี้อยู่ใต้ฝ่าพระบาทของโอรสวรรค์มันย่อมรุ่งเรืองมั่งคั่งเป็นอย่างยิ่งแม้ว่าฉินมู่จะได้ไปเยือนเมืองสุสานแม่น้ำและความมั่งงอข้างรุ่งเรืองของที่นั่นได้เปิดหูเปิดตาเขามาแล้วแต่เมืองหลวงนั้นก็ยังทำให้เขาตื่นตะลึงอย่างไม่มีที่สิ้นสุดที่นี่คึกคักคลาคล่ำไปด้วยผู้คนแต่ไม่ได้โหวกเหวกโวยวายจากพ่อค้าที่ต่อรองราคากันอย่างเขี้ยวลากดินเพียงถ่ายเดียวมีการสั่งสมของความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจก็จริงแต่ยิ่งไปกว่านั้นมันคือกอ หาระสั่งสมทางวัฒนธรรมบ้านเรือนและสิ่งก่อสร้างในเมืองมีความโอ่อ่าสง่างามทักษะฝีมือการสลักเสลาสิงโตหินประดับสองข้างถนนนั้นก็ประณีตสูงส่งโคลงกลอนคู่ที่แขวนไว้หน้าประตูตระกูลใหญ่ก็มีความไพเราะ น่าสนใจทุกบ้านทุกตระกูลวางรูปปั้นเทพพิทักษ์ประตูไว้ที่ประตูชั้นนอกอันให้ความรู้สึกอัศจรรย์ราวกับว่าเทพพิทักษ์ประตูเหล่านั้นจะกลับมามีชีวิตและป้องกันมารร้ายภูตผีได้ทุกเมื่อเบาะแสเล็กน้อยเผยให้เห็นสถานการณ์ใหญ่พลิกใบไม้ใบเดียวก็รู้ว่านี่เหมันหรือว่าสารเพ่งพิษหนึ่งหยดน้ำก็ยังถึงความเข้มครามของมหาสมุทรเมื่อฉินมู่เฝ้าสังเกตสิ่งรอบข้างเขาก็ตระหนักทันทีว่าจักรวรรดิแห่งนี้แข็งแกร่งทรงอำนาจเพียงใดผู้ใหญ่บ้านและผู้เฒ่าคนอื่นๆเคยบอกเขาว่าจักรวรรดิสันตินิรันดร์คือสามนักที่สวมคราบของประเอ ทศบัดนี้เขาถึงเพิ่งตระหนักว่าสามนักนี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเพียงไหน พี่ฉินมีที่พักแล้วหรือยังเว่ยหยงเชิญชวนเขาหากว่าไม่มีก็ไม่น่าเป็นไรหากว่าพี่จะมาพักที่จวนดะยุคสัก สามสี่ วันพวกเราสามารถรอจนกว่ามหาวิทยาจักรวรรดิจะเปิดประตูแล้วจึงค่อยไปสอบเข้าฉินมู่ลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนส่ายศีรษะข้ามีเพื่อนเก่าจากบ้านเกิดในเมืองนี้และจะไปพักอาศัยกับพวกเขาพี่เว่ยหยงเราแยกทางกันที่นี่ละกันเว่ยหยงจึงได้แต่วางเรื่องไปแล้วกล่าวเมื่อพี่เจอสถานที่ที่ปักหลักพำนักสามารถส่งคนมาแจ้งข้าที่จวนยุคได้ฉินมู่ยิ้มกล่าวแน่นอนอยู่แล้วเออจริงสิพี่เว่ยหยงหอโคม เขียวในเมืองนี้อยู่ตรงไหนหรือ เว่ยหยงมีสีหน้าแปลกประหลาดข้าไม่รู้มาก่อนเลยว่าพี่ฉินนี่เสเพเอ้ยเป็นคนรุ่มรวยอารมณ์ที่มีรสนิยมทางนี้หอโคมเขียวที่ใหญ่ที่สุดอยู่ที่ตรอกดอกไม้เดินไปตามทางนี้จนสุดทางถนนหงเพลิงบุปผาและพี่จะเห็นตรอกดอกไม้ถัดไปอีกสามถนนหอโคมเขียวที่ดีที่สุดในตรอกดอกไม้เรียกว่าหอฟังเสียงฝนอาแห้มโปรดอย่าถามข้าว่าข้ารู้ได้อย่างไรข้าไม่เคยไปที่นั่นมาก่อนดูแลร่างกายของพี่ด้วยล่ะฉินมู่งงงันการไปหอโคมเขียวต้องใช้รสนิยมพิเศษด้วยหรือแล้วมันเกี่ยวอะไรกับร่างกายทั้งคู่แยกทางกันฉินมู่พาฮู่หลิงเอ๋อ มุ่งหน้าไปยังถนนหงเพลิงบุปผา ที่นี่ไม่ใช่หอโคมเขียวในตรอกดอกไม้ฉินมู่มองไปยังหมู่ตึกทั้งสองฟากและงงงันตึกหอเหล่านั้นฉาบทาด้วยสีแดงสดใสและแขวนโคมแดงไว้ที่หน้าตึกไม่มีวี่แววของโคมเขียว น้องชายน้อยขึ้นมาเล่นด้วยกันเถิดเด็กสาวเอวบางสามสี่คนโบกมือร้องเรียกเขาจากบนตึกหอ คุณชายมู่ท่านรู้จักพวกนางหรือฮู่หลิงเอ๋อรู้สึกฉงนพวกเขาเรียกท่านอย่างกระตือรือร้นสุดๆตอนที่ข้าไปเมืองเขตมังกรก็เจอแบบเดียวกันมีพวกพี่สาวที่ดูกระตือรือร้นมากไมตรีอันทำให้ข้าไม่ค่อยคุ้นชินนัก ฉินมู่เดินต่อไปและมองป้ายตึกต่างระหว่างทางตรอกดอกไม้นั้นลึกเป็นอย่างยิ่งและคดเคี้ยวเลี้ยวลดไปมาเมื่อพวกเขาเดินลึกเข้าไปข้างในมันก็ไม่คลาคล่ำไปด้วยผู้คนเหมือนต้นตรอกหญิงสาวในหมู่ตึกแถวนี้ดูสามรวมสงบเสงี่ยมพวกนางกอดปี่แป้นเพิงหน้าต่างใบหน้าของพวกนางครึ่งหนึ่งถูกปี่แป้บดบังนางบรรเลงปี่แป้ในมือด้วยดนตรีด้วยท่วงทำนองอันแช่มช้ากังวานเมื่อพวกเขาเดินลึกเข้าไปอีกเสียงดนตรีแผ่วเบาก็ดังมาจากภายในฉินมู่เปิดประตูเข้าไปและเห็นแถบผ้ามัสลินเบาบางปลิวไปมาเด็กสาวสามสี่ละเล่นหยอกเอินกันระหว่าง ห้างแถบผ้ามัสลินเหล่านั้นและบางคนก็กำลังปรับจูนเครื่องดนตรีเดินเข้าไปอีกมีเด็กสาวบางกลุ่มที่กำลังฝึกร้องเพลงและร่ายรำเสียงหัวเราะติงตังราวระฆังเงินดังมาเป็นระยะทั้งน่ารักและชวนลุ่มหลงเมื่อมาถึงส่วนลึกของตรอกนี้มันไม่มีผู้คนเดินถนนผ่านไปมาอีกต่อไปแต่จะมีผู้ชายเดินออกมาจากหน้าเรือนและหอเป็นระยะพวกเขาดูเหมือนกับเจ้าของเรือนตึกที่นี่เมื่อข้างกายเขามีสตรีงดงามและอ่อนช้อยช่วยบุรุษเหล่านั้นจัดแต่งเสื้อผ้าให้เข้ารู ปะเข้ารอยอย่างอ่อนโยนพลางส่งพวกเขาออกไปจากเรือนด้วยความห่วงหาแต่ทว่าเมื่อบุรุษเหล่านั้นเดินออกมาข้างนอกพวกเขาก็จะปิดบังใบหน้าของตนเมื่อเดินเอาผ่านฉินมู่ราวกับว่ากลัวจะถูกจดจามได้ฉินมู่ฉงนฉงายมีอะไรต้องอายกับการเดินออกมาจากเคหสถานของตนทำไมพวกเขาต้องปิดบังใบหน้าด้วย ผู้คนในเมืองนี้ประหลาดเสียจริงเขาเดินลึกเข้าไปอีกในตรอกดอกไม้และเห็นตึกที่เขียนไว้ว่าหอฟังเสียงฝนประตูของตึกนี้ถูกล็อกไว้อย่างแน่นหนาแต่ทว่าเขตเรือนนั้นดูลึกล้ำและเงียบสงบฉินมู่ก้าวไปข้างหน้าและเอื้อมมือเคาะประตูครู่หนึ่งเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าฉับมาพร้อมกับเสียงอ่อนโยนนุ่มนวลของเด็กสาวข้ามาแล้วข้ามาแล้วเสียงของดานประตูถูกดึงออกจากด้านในและระยองแง้มปรากฏที่ประตูเด็กสาวโผล่หัวของนางออกมาจากหลังประตูนั้นและถามอย่างสงสัยใคร่รู้เมื่อนางเห็นฉินมู่ท่านมาหาใครหรืออาคันตุกะฉินมู่ ถามอย่างสุภาพไม่ทราบว่าฝูชิงอวินอยู่แถวนี้หรือไม่เด็กสาวผู้นั้นดึงประตูให้เปิดอ้ากว้างขึ้นอีกจนถึงครึ่งหนึ่งแล้วแย้มยิ้มข้าขอทราบนามคุณชายได้หรือไม่ข้าจะได้ไปรายงานได้สะดวกขึ้น เจ้าสามารถบอกนางว่าข้าแซ่ฉินเด็กสาวผู้นั้นปิดประตูและเสียงฝีเท้านางเดินจากไป นางน่าจะเข้าไปรายงานหลังจากนั้นสักพักประตูก็เปิดออกอีกคราและใบหน้าที่เขาคุ้นเคยก็ปรากฏจากหลังประตูนั่นเป็นหัวหน้าโถงคมเขียวฟูชิงอวินและเมื่อนางเห็นฉินมู่ นางก็ประหลาดใจและยินดีอย่างช่วยไม่ได้ในที่สุดนายน้อยก็มาเร็วเข้าเร็วเข้ารีบเข้ามาข้างในสาวๆพวกเจ้ารออะไรอีกล่ะรีบเตรียมน้ำชานายน้อยมาที่นี่แล้วเนี่ย นายน้อยมาหรือเสียงของพวกเด็กสาวดังมาจากข้างในเสียงของพวกนางฟังไพเราะเพราะพริ้งเสียงระริกรื่นหูของพวกนางไม่ต่างอะไรกับเสียงนกน้อยที่แต้วตีหวิดอยู่บนต้นไม้แรกผลิใบในฤดูใบไม้ผลิเด็กสาวในชุดแดงฟ้าเขียวและม่วงแห่งหอฟังเสียงฝนกรุยกรายออกมาต้อนรับฉินมู่ละลานตาเขาไปหมดเด็กสาวแห่งหอฟังเสียงฝนล้วนแต่มีบุคลิกความโดดเด่นที่แตกต่างกันบางคนดูอบอุ่นราวกับหยกละมุนบางคนก็เย็นชาราวน้ำแข็งบางคนดูบอบบางหน้าทนุถนอมและบางคนก็เร่าร้อนประดุจเพลิงไฟเรียกได้ว่าราวกับมวลบุพชาติประชันโฉมชูช่ออันยวน ตายวนใจผู้ชมมองเป็นอย่างยิ่งฝูชิงอวินกล่าวทันทีถอยออกไปพวกเจ้าทุกคนถอยออกไป นายน้อยเพิ่งเดินทางมาถึงหลังจากการเดินทางอันเหนื่อยล้าพวกเจ้าหยุดวอแวนายน้อยทำไมเจ้ายังไม่ไปเตรียมน้ำชากันอีกเด็กสาวเหล่านั้นกระจัดกระจายออกไปราวกับฝูงผีเสื้อบางนางก็ไปตักน้ำผู้บางนางก็ไปล้างชุดกาน้ำชาและบางนางก็ไปต้มน้ำอันทามให้ฉินมู่ค่อยหายใจหายคอออกและดูผ่อนคลายมากขึ้นฝูชิงอวินนำเขาไปยังห้องรับรองใหญ่แล้วกล่าวสาวๆพวกนี้ไม่ค่อยเป็นระเบียบเรียบร้อยเท่าไรนายน้อยอย่าตำหนิพวกนางเลยนะ ข้างนอกตอนนี้อันตรายมากสงครามนำมาซึ่งความปั่นป่วนทุกหย่อมย่าและดูเหมือนว่านายน้อยพบผ่านสิ่งงอไม่คาดฝันระหว่างการเดินทางมาที่นี่ ฉินมู่ยิ้มแล้วกล่าวข้าพบเจออุปสรรคบ้างจริงๆนั่นแหละแต่โชคยังดีที่ผ่านประสบการณ์ท้าทายเหล่านั้นโดยไม่เป็นอันตรายเจ้าสามารถรายงานผู้อาวุโสในลัทธิเพื่อรายงานปรมาจารย์ลัทต่ออีกทีฝูชิงอวินแย้มยิ้มท่านปรมาจารย์ได้รอนายน้อยอยู่สัตว์กอพักแล้วอันที่จริงท่านปรมาจารย์บอกพวกเราว่าหากว่าพวกเราพบกับนายน้อยให้บอกนายน้อยให้ไปพบกับเขาเด็กสาวสามสี่คนเข้ามาพร้อมกับชุดน้ำชาแอบมองฉินมู่สองสามทีแล้วหัวเราะคิกคักฉินมู่ส่งยิ้มให้พวกนางก่อนหันไปถามต่อด้วยความฉงนพี่สาวอวินเอ๋อแล้วข้าจะไปพบเขาได้ทีณไหนล่ะพวกสาวๆได้ยินฉินมู่เรียกฝูชิงอวินว่าพี่สาวอวินเอ๋อและหัวเราะคิกคักอีกคราฝูชิงอวินถลึงตาจ้องพวกนางแล้วไล่นกน้อยเหล่านั้นออกไปจากนั้นจึงแย้มยิ้มกล่าวแน่นอนว่าต้องเป็นที่มหาวิทยาลัยจักรวรรดิเชิญนายน้อยดื่มน้ำชา มหาวิทยาลัยจักรวรรดิฉินมู่ตกตะลึงจนลืมดื่มชาในถ้วยที่เขายกจรปากไม่ใช่ว่ามหาวิทยาลัยจักรวรรดิจะเป็นสถานที่ที่นักเรียนนักศึกษาไปแสวงความรู้หรอกหรือไฉนจึงกลายเป็นว่าเขาจะพบกับปรมาจารย์ได้ที่นั่น นายน้อยไม่รู้หรอกหรือฝูชิงอวินยิ้มอีกคราปรมาจารย์เป็นอธิการบดีของมหาวิทยาลัยจักรวรรดิขุนนางขั้นต่ำชั้นสามที่มีตำแหน่งหน้าที่คอวบคุมดูแลมหาวิทยาและยอจัดกรวรดิดะงอนะนอเขายะอมอายุที่มหาวิทยาลัยจักรีวันแม้ว่าบัณฑิตจักรวรรดิแห่งมหาวิทยาลัยจักรวรรดิได้ชื่อว่าเป็นนักเรียนของโอรสวรรค์แต่จริงๆแล้วพวกเขาเป็นนักเรียนของท่านปรมาจารย์ฉินมู่ใจสถานสะเทือนอย่างรุนแรงบัณฑิตจักรวรรดิทุกคนเป็นนักเรียนของปรมาจารย์ ราชครูสันตินิรันดร์และจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงกล้าอะไรขนาดนี้ที่มอบตำแหน่งขุนนางสำคัญดังกล่าวให้แก่ปรมาจารย์ลัดมารฟ้าพวกเขาไม่กลัวหรือว่าปรมาจารย์ยาวจะมีอิทธิพลมากเกินไป ฝูชิงอวินดูเหมือนจะอ่านใจเขาออกนางกล่าวเรื่องราวในโลกมนุษย์เป็นเพียงแค่เกมกลของท่านปรมาจารย์ไม่มีใครรู้ตัวตนที่แท้จริงของเขาอันที่จริงแล้วเขาเป็นสุภาพบุรุษชราที่เปี่ยมไปด้วยชื่อเสียงและเกียรติประวัติยอดฝีมือเหนือโลกที่ชื่อเสียงเลื่องลือชามาก่อนยุคสมัยของจักรพรรดิองค์แรกและมีความลึกลับอัศจรรย์แม้แต่ราชครูสันตินิรันดร์ยังต้องไปหาเขาเพื่อขอคำแนะนำและรับการชี้ทางและยังเป็นการสนับสนุนของราชครูที่เสนอชื่อให้เขาเป็นอธิการบดีแห่งมหาวิทยาลัยจักรวรรดิ